สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงโฮมเพ้นท์รีวิว
เย้
สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่พบปัญหาผนังบ้านนะคะ มีรอยแตกลายงา วันนี้นะคะนิปปอนเพนท์มีคำตอบให้ไปพบกับกูรูจากนิปปอนเพนท์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แปมพนิษฐ์นัน Product Management จาก Nippon Paint ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แปมนะคะ มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนแนะนำบ้างคะ
แปมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ น่าจะมีปัญหาที่ผนังบ้านค่ะ เกิดรอยแตกลายงาเนาะซึ่งอาจทำให้ฟิล์มสีหรือทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูไม่สวยเลยมันจะดูเก่าดูโทรมเนาะแล้วก็นอกจากนั้นค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
นอกจากจะเกิดรอยแตกลายงาทำให้ไม่สวยงามแล้ว มันทำให้เกิดปัญหาความชื้นตามมาด้วยค่ะเพราะว่าความชื้นค่ะสามารถที่จะแทรกซึมผ่านรอยแตกเหล่านั้นค่ะ
อืมค่ะ
ขึ้นมาบนฟิล์มสีทำให้เกิดปัญหาสีซีดจาง
ค่ะ อืม
สีพอง
ค่ะ
สีลอกล่อนในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะนิปปอนเพนต์ของเรานะคะ ก็มีทางออกให้กับทุกท่านค่ะ นั่นก็คือ
ค่ะ
Nippon Paint Flexi Seal ตัวนี้นั่นเอง Nippon Paint Flexi Seal ของเรานะคะ เป็นสีรองพื้นสูตรอะคริลิกสูตรน้ำเนาะที่มีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ
ค่ะ อืม อืมยืดหยุ่นสูงนี่ยืดหยุ่นขนาดไหนคะพี่
ถ้าเทียบกับสีรองพื้นทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะ Flexi Seal ของเราสามารถยืดหยุ่นได้สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยืดหยุ่นสูงมาก
เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านนะคะ ใช้ตัว Nippon Paint Flexi Seal ค่ะ ทาลงไปบนพื้นผิวบ้านนะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยที่จะปกปิดในเรื่องของรอยแตกลายงาค่ะ
อืม
ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะยังช่วยที่จะป้องกันปัญหาที่เกิดจากความชื้นที่จะแทรกขึ้นมาจากรอยแตกลายงาค่ะเพราะว่าตัวนี้นะคะมีเทคโนโลยี
อ๋อ
Dry Lock Technology ค่ะ ที่ช่วยค่ะป้องกันไม่ให้น้ำซึมผ่านเข้าสู่ฟิล์มสี
อืม
และยังช่วยค่ะที่จะช่วยระบายความชื้นที่อยู่ด้านในนะคะ
อ๋อ
ออกมาสู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นหมดกังวลเลยค่ะ
ว้าว
ว่าจะเกิดปัญหาสีบ่งพองลอกล่อนในอนาคต
อืม แล้วรองพื้นตัวนี้ค่ะ
ใช่
เป็นฟิล์มสีอะไรคะพี่
ตัวนี้นะคะจะเป็นรองพื้นเนื้อสีขาวเนียนเลยล่ะค่ะ
อ๋อเป็นสีขาวเนียนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามารถทาได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลย
อ๋อค่ะแล้วตัวนี้ค่ะจะเหมาะกับพื้นผิวแบบไหนบ้าง
อืม
แล้วไม่เหมาะกับพื้นผิวแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถทานะคะอาอาจจะเน้นย้ำไปที่ตัวที่เป็นปูนซีเมนต์
ค่ะ
เนาะหรือว่าพื้นผิวนะคะ
อ๋อ
หรือโครงสร้างบ้านที่สามารถที่จะยืดหยุ่นง่ายๆ พวก precast อะไรใดอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะใช้
อ๋อ
Flexi Seal ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเหล็กหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะไม่สามารถใช้ได้เพราะเขาเป็นสูตรน้ำค่ะ อาจจะไม่ถูกกับเหล็กสักเท่าไหร่
อืม แล้วตัวนี้นะคะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับถ้าเป็นปูนใหม่นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะผสมนะคะ
ค่ะ
ก็คือคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทาบนผนังได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นผนังปูนเก่าค่ะ
อืม
อาจจะต้องทำการขัดลอกฟิล์มสีเก่าออกให้สะอาดก่อนค่ะแล้วก็ค่อยที่จะทาตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ
Flexi Seal ของเราลงไป
อืม ค่ะแล้วถ้าสมมติเราลงรองพื้นตัว
ใช่ค่ะ
Flexi Seal ไปแล้วอะค่ะ ตัวสีทับหน้าเนี่ยค่ะ ควรจะเป็นรุ่นไหนหรือว่าเป็นแบบไหนดีคะ
ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Nippon Paint Flexi Seal อะค่ะ เป็นสีรองพื้นที่มีความยืดหยุ่นสูงเพราะฉะนั้นค่ะ
อื ม
ที่จะช่วยเหมือนเสริมการทำงานของการยืดหยุ่นเนี่ยก็จะขอแนะนำสีทับหน้าเป็น Nippon Paint Weatherbond ค่ะเพราะว่าสีทับหน้า
ค่ะ
Nippon Paint Weatherbond ของเราอะค่ะ มีความยืดหยุ่นสูงเช่นกัน ถ้าเกิดว่าใช้คู่กันนะคะ
อ๋อ
ก็จะช่วยแก้ปัญหารอยแตกลายงาได้ดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเพิ่มอายุการใช้งานของผนังบ้านไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมีขนาดเท่าไหร่บ้างคะ
มีทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือสามารถเลือกกันได้เลยเนาะ
อ๋อ
ก็คือ
เออ
สี่ กิโลทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขนาดกลางนะคะ สิบ กิโล แล้วก็ถังใหญ่ค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ยี่สิบ กิโล
ค่ะสำหรับลูกค้าบ้านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่พบเจอผนังรอยแตกลายงา หรือว่าอยากเพิ่มอายุการใช้งานของผนังบ้านนะคะ ก็เป็นรุ่น Flexi Seal รุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการเลือกซื้อสินค้าตัว Flexi Seal นะคะ สามารถ walk in ได้ที่ Home Paint ทั้ง สิบ สาขาเลยนะคะเบอร์ call center แล้วก็เป็นออนไลน์ทั้ง Facebook นะคะ แล้วก็ ไลน์ Official เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณกูรูจากนิปปอนเพนมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย